ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ เอ็กซ์ อาร์ พี แล้วก็ Luna Classic นะครับ เนื่องจากว่า เอ็กซ์ อาร์ พี กับ Luna Classic ก็เป็นเหรียญกิมมิคนะครับของช่องเราอยู่แล้ว อื่นนะครับผมขอโปรโมทสองกระดานคือ Bitget แล้วก็ Bitrue นะครับ Bitget ท่านใดอยากจะฝากเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี หรือ Luna Classic ก็สามารถฝากได้นะครับ ดอก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วัน กระดาน Bitrue นะครับ ใครจะเก็บนะครับในฝั่งของเหรียญต้นน้ำเนี่ย ครบที่สุดดีที่สุดกระดาน Bitrue ฝั่งของ เอ็กซ์ อาร์ พี นะ ไม่ใช่เหรียญต้นน้ำทั่วไปนะครับ เอาแหละนะครับ เรามาถึงเรื่องของตัวของ Luna Classic นะ วันนี้นะครับ ราคาน่าจะเริ่มลงอีกรอบหนึ่งนะครับ Luna Classic ก็ ราคาไปได้ประมาณสัก ศูนย์สี่ ตัว สามพัน ตัวของ Luna Classic นะครับ ก็ มาถึงได้ราคานั้นจริงๆนะ เราก็ Luna เสียดายว่าวันนี้โมเมนตัมเนี่ย เริ่มกลับมาแล้วรวมถึง Ustc นะครับ แต่ภาพรวมของตลาดเนี่ย มัน ดัมตัวลงต่อนะ ณ ที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ย ETHEREUM อยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบสอง นะ แล้วก็มีทีท่าว่าจะลงยากหน่อยนะครับ เนื่องจาก ฐานของ ETHEREUM เนี่ยอยู่ที่ สองพันหกร้อย นะครับ ในรอบนี้ก็คือ แนวรับเนี่ยนะ ที่สำคัญคือ สองพันหกร้อย ลงยากจริงๆนะครับ รอบนี้ก็คือ ไอ้ตรงราคา สองพันเจ็ดร้อย เนี่ย ถ้ามันไม่ทิ้งบอมลงจริงๆเนี่ย เออผมคิดว่าน่าจะยากพอสมควรนะ แต่โดยส่วนตัวผมนะครับ ผมคิดว่าตลาดน่าจะลงต่อ เพราะว่าเรื่องของ วันนี้มีเรื่องของ ซี พี ไอ นะครับ แล้วก็ตอนเช้า สิบโมงของของบ้านเราเนี่ย นะครับ ในวันที่ สิบแปด สิบเก้า เนี่ย ก็จะมีเรื่องของธนาคาร บี โอ เจ นะครับ ของญี่ปุ่น ก็จะประกาศว่าจะมีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ย หรือว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ดูจากกราฟเนี่ย น่าจะรอข่าวนี้แหละนะครับ ในการทิ้งบอม เนาะหมายถึงราคาเนี่ยถูกดัมเนี่ย รอจากข่าวนี้แหละนะ เพราะตอนนี้นะที่ผมทำอยู่ก็ประมาณตีหนึ่งครึ่ง นะครับ จะตีสอง ก็ราคายังไม่ค่อยดำลงเท่าไหร่ นะดำน้อยนะครับ ต้องต้องเป็นข่าวแบบแพนิคจริงๆ นะ ซึ่งข่าวของ บี โอ เจ เนี่ยก็น่าจะเป็น ข่าวสุดท้ายแล้วก็สิ้นปีแล้วแหละนะครับ ที่จะเอาอ่าเม็ดเงินเนี่ยออกจากตลาดเนาะนะครับ รวมถึง อ่ากระแสการลงทุนของนักลงทุนก็จะต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิด บี โอ เจ เนี่ยเขาหรือว่าธนาคารของญี่ปุ่นเนี่ยมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ ดังนั้นนักลงทุนก็จะย้ายเงิน เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเงินดอลลาร์เนี่ยจะไปพักเงินที่ญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เล่นพวกหุ้นปั่นอะไรพวกนี้ อืม ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดมันลงไปก็เก็บของก็ดีแล้วนะครับ ผมว่าเป็นราคาที่โอเคอะนะครับ รับได้ ต่อมานะ เรามาพูดถึงเรื่องของตัวของ Luna Classic จะลงไปเท่าไหร่ มีสิทธิ์นะครับ ที่จะเพิ่มศูนย์นะครับ ทั้ง Luna Ustc นะครับ แล้วก็ตัวของ Luna Classic ก็จะเพิ่มศูนย์ เพราะ Luna Classic เนี่ยใกล้แล้วอะนะ จนจริงๆเนี่ย ถ้าโดยพูดโดยส่วนตัวคือผมไม่อยากให้ลงไปมากกว่านี้นะ มันควรจะแบบขึ้นไปก่อนสัก ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย เราค่อยดัมลงนะครับ ราคามันก็จะดี มันก็จะมีเม็ดเงินนะครับ ที่ถูกเทออกจากเหรียญด้วย แต่เอาละ มันมาได้เท่านี้ก็โอเคเท่านี้นะ ต่อมานะครับ เป็นข่าวของ Binance นะครับ เขาบอกว่าผู้ใช้งาน Binance น่ะ ให้ความสนใจกับการอัปเกรดระบบที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่า อ่า เป็นวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า โดยมีจุดประสงค์นะครับ เพื่อจะอัปเกรดตัวของกระดานนะครับ เพราะว่ากระดานเนี่ยมันทำเป็นเรื่องของ SocialFi ด้วยนะครับ ใครที่ใช้ตัวของ Binance เนี่ยนะครับ เขาก็พยายามที่จะเข้ารหัสพวก ยู ที เอฟ แปด แพลตฟอร์มการซื้อขายแบบ spot นะครับ เราก็มีจุดประสงค์เพื่อจะเป็นสัญลักษณ์อักขระได้ดีขึ้นบน Binance นะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบพวกโทเค็นด้วยนะ ก็น่าจะประมาณนี้ พูดแบบเดียวเหมือนกันนะครับ ทั้ง เค ที Wood แล้วก็ ซี ซี นะครับ ก็พูดว่าวัฏจักร four year cycle หมดแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นเงินที่ขึ้นอยู่กับกลุ่มของนักขุด BTC นะครับ เพราะว่าวัฏจักรตาม BTC เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการทำ halving ทุกๆ สี่ ปีนะ ตอนนี้เม็ดเงินเนี่ยเป็นของเจ้าเรียบร้อยนะครับ ทางฝั่งของอเมริกา ฉะนั้นโดยส่วนตัวถ้าเกิดผมจะวิเคราะห์ตรงนี้ก็คือ สี่ ปีหมดแล้วนะครับ Bitcoin คือไปละ แต่ Altcoin เนี่ยคืออีกเรื่องหนึ่งนะ คือ Altcoin เนี่ยวัฏจักรเนี่ยหลายตัวอาจจะอยู่ใน four year cycle อยู่นะครับ เพราะว่าเม็ดเงินเนี่ยมันอยู่ที่วาฬนะ ฉะนั้นเขาจะเล่นอะไรเขาคงไปเล่น Bitcoin ก่อนนะ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับ Bitcoin ถ้าเกิดจะดั้มลงไป เจ็ดหมื่น หกหมื่น ห้าหมื่น เนี่ย ส่วนตัวผมมองเลยนะครับว่าเม็ดเงินจาก จากสถาบันเนี่ยมันทำให้ราคาเนี่ยกลับขึ้นมาเร็วกว่าตอนที่ ปี สองพันยี่สิบสอง แน่นอนนะต่อมานะครับเนื่องจาก Tencent Cloud ร่วมมือนะครับ กับ Bitkub ของประเทศไทย ก็เพิ่มพื้นฐานทางด้านศักยภาพของ คริปโตเคอเรนซี นะครับอันนี้เป็นการประกาศ ร่วมมือเชิงกลยุทธ์นะครับกับ Bitkub Group ในประเทศไทยนะ ก็น่าจะเป็นพวก อ่าฐานพวก อ่าตัวของ cloud นั่นแหละนะครับให้บริการ cloud ในในฝั่งของ Bitkub เพื่อ Bitkub เนี่ยจะมีแอปที่ดีขึ้นเสถียรขึ้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตนะ Bitkub เนี่ยจะขยาย ในระยะปีสองปีนี้จะขยายโดยใช้เซิร์ฟเวอร์เนี่ย ของ Tencent Cloud ได้มากน้อยขนาดไหน นะครับต่อมาก็เป็นข่าวของ Neo เปิดตัว Message Bright นะครับ เพื่อจะทำให้ Neo เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมกับ chain อื่นๆได้นะครับตอนนี้ Neo ก็อยู่ใน chain ของ ETHEREUM อีกหน่อยเขาก็น่าจะทำ chain ของตัวเองแล้วก็มี chain อื่นๆเข้ามาด้วย แล้วก็พวกเทคโนโลยี อี วี เอ็ม นะครับการโต้ตอบของ Neo เอฟ เอส อะไรพวกเนี้ยแล้วก็มี Token Byte ด้วยมีเหรียญที่อยู่ในเครือข่ายของตัวเอง นะครับซึ่งตอนนี้เหรียญที่อยู่ในเครือข่ายของ Neo เนี่ยก็จะเป็น Flamingo นะครับหรือ เอฟ แอล เอ็ม ก็สามารถหาซื้อได้ในที่กระดาน Binance ก็สามารถไป ลองไปหาได้นะครับ การอัปเกรดของ Lightning Network ก็มีการอัปเกรดมากขึ้นนะครับเนื่องจาก Lightning Network เนี่ยเป็น layer สองของ Bitcoin นะครับฉะนั้น Lightning เนี่ยก็แตะความจุที่ระดับ ห้าพันหกร้อยหก BTC นะ เมื่อวันจันทร์ทำลายสถิติเมื่อเดือนมีนาคมในปี สองพันยี่สิบสาม อีกนะครับแพลตฟอร์มของ Lightning Network เนี่ย หรือแพลตฟอร์มของ แอล เอ็น เนี่ยก็วิเคราะห์นะอย่าง Amboss นะมีรายงานว่าจุดสูงสุดก็คือ ห้าพันหกร้อยสามสิบเจ็ด BTC นะครับในอนาคตเนี่ย ถ้าเกิดจะมีการโอนการใช้ BTC เนี่ยก็จะมีการใช้มากยิ่งขึ้นด้วย ต่อมาเป็นข้อมูลของ Caroline Ellison นะครับพนักงานภายในของ เอฟ ที เอ็กซ์ ก็ถูกส่งตัวบริเวณชุมชนก่อนปล่อยตัวในปี สองพันยี่สิบหก นะเพราะว่าติดคุกแค่สองปีนะครับ ก็ข้อหาเรื่องของการฉ้อโกง ร่วมกับแซมแบงค์แมนไฟนั่นเองนะครับแฟนเก่านะที่อยู่ เอ็ม ไอ ที นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวก็จะออกมาแล้ว ไม่รู้จะปั่นเหรียญอะไรอีกหรือเปล่านะตอนออกก็ต้องดูตรงนี้ ต่อมาเป็นข่าวของศาลฮ่องกงพิจารณาคดีฉ้อโกงของ เจ พี อี ซี นะครับมูลค่าสองร้อยหกล้านดอลลาร์สหรัฐออกไปเดือนมีนาคม นะครับก็เป็นอัยการคดีฉ้อโกงเพราะว่าตอนนี้ฮ่องกงเนี่ยเขาพยายามที่จะเขาเรียกว่ากำจัดอะเนาะนะครับ อ่าคู่ธุรกิจหรือคนที่เข้ามาทำในธุรกิจฮ่องกงที่ผิดกฎหมายไม่ได้ขอใบอนุญาต นะครับทางฮ่องกงเขาก็ต้องเชือดไก่ให้ลิงดู ต่อมานะครับเป็นข่าวของ Elon musk ละกันนะเนื่องจากว่า อ่ะมันไม่ค่อยมีข่าวของเหรียญมีม นะครับ ผมก็เลยเย็บข่าวเป็นข่าวเดียวด้วยกัน นะครับ ก็ให้ความเห็นเรื่องของ Coinbase เนี่ยย้ายมาจากรัฐเดลาแวร์ นะครับ มาสู่รัฐเท็กซัสนะครับ หนึ่งในนั้นก็มีการวิเคราะห์เหมือนกันว่าเท็กซัสเนี่ยเป็นมิตรกับ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีค่อนข้างมาก นะครับ เพราะว่าตอนไปอยู่รัฐเดลาแวร์เนี่ยเออมันคดีมีคดีมากมายมีการฟ้องร้องนะครับ ถ้าเกิดจะย้ายมาในเท็กซัสเนี่ย อ่าคดีบางอย่างเนี่ยมันช่วยเหลือนะครับ ตัวของกระดาน Coinbase ค่อนข้างมากนะครับ อะไรที่เป็นคดีเนี่ยก็จะได้จบทางนู้น นะครับ ค่อยๆจบไปทีละเรื่องเนาะ ต่อมาเรื่องของ Dogecoin เพิ่มเหรียญประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านเหรียญใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ ก็จะดีดตัวเหนือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ดอลลาร์หรือเปล่า ก็ซื้อขายอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสามศูนย์สี่ นะครับ ก็ไม่สามารถทำได้ นะ ตอนนี้ตลาดค่อยๆ ทำการ ดัมลงเรื่อยๆนะครับ จนถึงราคาที่ วานอยากให้ลงแล้วกัน ต่อมานะครับ ข่าวสุดท้ายคือราคา Wi-Fi สิ้นสุดหมุนเวียนตามทฤษฎีการประมูลของตลาดนะครับ จุดต่ำสุดน่าจะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของการหลุดศูนย์นั่นแหละ ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ เพิ่มศูนย์แน่นอน นะ ตัวเนี้ยคือ อาจจะถ้าเกิด ETHEREUM มันดัมลงมากๆนะครับ อาจจะลงไปสักศูนย์สองตัว ห้าพัน เลย เพราะอุปทานมันเยอะๆนะครับ อุปทานมันห้าหมื่น สองหมื่นล้าน อุปทานหมุนเวียนนะ เยอะเกินไปนะ พอเวลาดัมอ่ะ ผมว่าดัมได้อยู่แล้ว ไม่มีปัญหา โอเคครับ ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม แล้วก็มีกลุ่ม นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็กลุ่มของ เอ็กซ์ อาร์ พี กับ Luna นะครับ เราก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ แล้วผมก็ฝากนะสำหรับ เสื้อช่อง Coin New Moon นะครับ อ่า อันนี้เป็นของ Amazing Moon Story นะ ถ้าเกิดใครสนใจนะ ก็สามารถที่จะซื้อได้นะ ผ้าเนื้อผ้าดีนะครับ เห็นไหมนะ เป็นเสื้อที่ไว้สำหรับในการเล่นกีฬาระบายเหงื่อง่ายนะครับ ธีมสีดำด้วยนะ นะครับ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์เรื่องทรอนนั่นแหละนะครับ แล้วผมมาทำรวมถึง Iron Man ด้วยนะ สีมันก็สวยมากๆเลยนะ ถ้าเกิดใครสนใจผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปผมสวยจริงๆนะครับ ผมก็ฝากสำหรับอีกหนึ่งกระดานแล้วกันนะครับ นั่นก็คือกระดาน Bitget ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ Luna Classic ดอก ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ กระดาน บิต ทู นะครับ เก็บเหรียญต้นน้ำของ เอ็กซ์ อาร์ พี ตอนนี้มีมันมีอยู่กระดานเดียวแหละนะครับ ที่มีเหรียญต้นน้ำของ เอ็กซ์ อาร์ พี เยอะที่สุด ครบที่สุด นะ ณ ตอนนี้เราก็รวมถึงกระดาน เม็กซี่ ค่าธรรมเนียมค่าแก๊สถูก กระจายความเสี่ยงมาได้นะ ในการเก็บเหรียญพวกกลุ่มต้นน้ำนะ ก็ประมาณนี้นะ
กระดาน เม็กซี เป็นกระดานสำหรับ ลงทุนเหรียญต้นน้ำ ท่านใดสนใจแบ่งความเสี่ยงมาได้ ทั้ง ราคาถูกนะครับ คือค่าธรรมเนียมค่าแก๊สถูกมากๆ ฝั่ง spot ไม่มีฝั่ง future ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน รวมถึงคู่เทรดของเหรียญต้นน้ำค่อนข้างครบ และกระดาน เม็กซีติด สิบ อันดับแรกของ Coin Market Cap ด้วยนะแล้วก็กระดาน เม็กซีถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ the best of the best ความเสี่ยงกระจายมาได้ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ลองเข้ามาพูดคุยหรือสมัครก็ได้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำมีแทบครบรสทั้งเล่นสั้นเล่นยาว spot และ future นะครับ แล้วมีหลักสูตรอันอื่นอีกมากมายที่จะ support คุณให้พอร์ตของคุณเติบโตมากยิ่งขึ้น ในเดือนหนึ่งเราจะรับแค่ สิบ คนนะครับ ในราคา สามพันห้าร้อย บาท
ครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันสำหรับวันนี้เราก็หวังว่าช่อง Coin New Moon จะ go to the moon ไปด้วยกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ